Semester S E M E S T E R semester semester ความหมายหลักๆ ก็คือ หนึ่ง ใน สอง ภาคเรียนของปีการศึกษา ยาวประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด สัปดาห์ มีที่มาจากภาษาละตินที่แปลว่า หก เดือน แต่ความหมายก็เปลี่ยนไปตามบริบทการใช้งาน
คำนี้เจอบ่อยมากจริง ๆ นะครับ โดยเฉพาะใครที่ดูเรื่องเรียนต่อหรืออยู่ในแวดวงมหาวิทยาลัย การเข้าใจให้ลึกกว่าแค่ อ๋อ แปลว่าเทอมเนี่ย ผมว่ามีประโยชน์มากเลยครับ
งั้นเรามาเริ่มที่พื้นฐานสุดๆ ก่อนเลยนะคะ การสะกดก็คือ S E M E S T E R นะคะ semester ถ้ามีหลายเทอมก็เติม s เป็น semesters อ้อแล้วก็มีรูปคุณศัพท์ด้วยคือ semestral หรือ semestrial ก็จะหมายถึงอะไรที่เกี่ยวกับภาคเรียน หรือว่าเกิดขึ้นทุกครึ่งปีประมาณนั้นค่ะ
ครับ ส่วนเรื่องการออกเสียงเนี่ย จุดสำคัญเลยนะครับ ไม่ว่าจะสำเนียงไหน คือต้องเน้นพยางค์ที่ สอง ตรง mes เนี่ยครับ ต้องเน้นให้ชัด mes
อ๋อ จริงด้วยค่ะ ความต่างเอ่อระหว่างสำเนียงอเมริกัน ยู เอส กับ British ยู เค หลักๆ ก็คงเป็นเสียงอท้ายคำหรือเปล่าคะ เหมือน ยู เอส จะมีเสียงเอ่ออเบาๆ ต่อท้ายนิดนึง semester แต่ ยู เค จะไม่มี semester อะไรแบบนี้
ใช่ครับ หลักๆก็ประมาณนั้นเลย ยู เอส จะมี er ส่วน ยู เค จะเป็น er แต่เอาจริง ๆ แค่เน้นพยางค์สองให้ถูกนี่ก็สำคัญสุดแล้วครับ รู้ความต่างไว้นิดหน่อยก็ดีครับ ช่วยให้ฟังง่ายขึ้น แต่หัวใจคือตำแหน่งเน้นเสียง ทีนี้มาดูเรื่องความหมายกันบ้างดีกว่าครับ ตรงนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับ
ค่ะ ปกติเราก็จะเข้าใจว่า semester คือ หนึ่ง ใน สอง ภาคเรียนหลักของปีการศึกษานะคะ ที่ยาวประมาณสักเอ่อสิบห้าถึงสิบแปด สัปดาห์ ประมาณนี้
ถูกต้องครับ นั่นคือความหมายที่ใช้กันเยอะสุดในปัจจุบัน โดยเฉพาะในระบบอเมริกัน แต่ว่านะครับที่มาเดิมจริง ๆ เนี่ย มันมาจากภาษาละตินคำว่า semestris
ละตินเหรอคะ
ครับ semestris ซึ่งแปลตรงตัวเลยว่า หก เดือน six months ครับ ความหมายดั้งเดิมแบบนี้ บางที่อย่างเช่นในเยอรมนีก็ยังใช้อยู่นะครับ
อ้าวเหรอคะ แล้วแล้วจาก หก เดือนเป๊ะๆเนี่ย มันกลายมาเป็นครึ่งปีการศึกษา ที่อาจจะไม่ถึง หก เดือนดีได้ยังไงล่ะคะเนี่ย
อ๋อ อันนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่า semantic shift ครับ คือความหมายของคำมันเปลี่ยนไปตามการใช้งาน ในระบบการศึกษาของอเมริกาเนี่ย เขาเอาคำว่า semester มาปรับใช้ให้เข้ากับปฏิทินของเขา ที่แบ่งปีเป็น สอง ช่วงหลักๆ บวกกับช่วง summer ที่เป็นทางเลือกอีกที ความหมายมันก็เลยขยับ จากการบอกระยะเวลาเป๊ะๆ มาเป็นการบอกส่วนหนึ่งของโครงสร้างปีการศึกษาแทนครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมันไม่ใช่แค่คำบอกเวลา แต่กลายเป็นตัวบอกโครงสร้างของระบบไปเลย
ใช่เลยครับ